นี่ กูเอาเลยนะ ขายกล่องเท่าไหร่ครับ
ครับ 2,700ครับ
ไหนไหนได้เป็นแฟนจริงไหมครับ
อะไรนะครับ
แล้วได้เป็นแฟนจริงไหมครับ
ต้องซื้อ100กล่องนะครับ
100กล่องได้อะไรบ้างครับ โอ้เกาะหมึกไปหมดแล้วครับ
อืม อะไรนะครับ
จะพูดยังไงอ่ะ ได้แล้วได้อะไรบ้างครับ100กล่องได้อะไรบ้าง
ได้ข้าวไงครับ100กล่อง
นอกจาก100กล่องมีอะไรอีกไหมครับ
อืมไม่มีครับ
อันนี้แฟนใครนี่แฟนไอ้หมึกเหรอ
แถมข้าวครับแถมข้าว10กล่อง
เอ้าแสดงว่าโกหกผมมาดิ
โกหกอะไรครับหนูยังไม่โกหกเลย
เอ้าแล้วบอกไหนไหนได้เป็นแฟน
เอ้ยหนูบอกว่า
แฟนไอ้หลุยเหรอ
ถ้าซื้อ100กล่อง เดี๋ยวมีแฟน
ขอโทษครับ
ทำมาฟังทาวิสะก็แต่หน้าทายาสะก่อน
ขอโทษครับ
ทำเป็นทำฟาวิสกอตแต่หน้าทายาสก่อน
เอ่อ คุณต๊อดอยู่ไหมครับ
ว่าไงครับ
ผมมีเกาะแบบให้ยืมแทนได้ไหมครับ
ผมขอซื้อได้ไหมอ่ะ
ขอซื้อเหรอ
ใช่ครับใช่
อืมขอไว้ก่อนก็ได้ครับถ้าแบบเป็นยืมแบบยังพอให้ยืมได้ครับ
ขอ ซื้อได้เลยไหมครับ
อ๋อ งั้นขอไว้ก่อนก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
ให้ยืมเท่าไหร่ครับ
อยากยืมเท่าไหร่ครับผมสอบถามได้ไหม
ประมาณ1,000-2,000ครับ
ได้ครับเพราะผมพอมีนะแต่คุณต๊อดคืนได้ไหมถ้าคุณต๊อดสัญญาคืนผมโอเคครับ
อ๋อแล้วมีเกาะแล้วก็มีอะไรอีกครับนอกจากเกาะ
ตอนนี้มีแต่เกาะครับ
เฮ้ยถ้าแลก100อันน่ะมันได้เกาะกี่ตัวเหรอครับ
เหรียญเหรอครับ
ใช่ใช่เฮ้ยได้เกี่ยนวะ
ไม่แน่ใจครับผม
จะได้ยืมดีไหมครับยืมสำรองไว้ไหม
ผมไม่ทราบ เดี๋ยวให้คุณต๊อดโทรหาผมก็ได้ครับถ้าคุณต๊อดอยากยืม
ไม่ถ้ามันเริ่มรี่แล้วมันจะไม่อยากยืมไงมันยืมไม่ได้ไง มันจะหาว่าช่วยเหลือต้องยืมก่อนเล่น
อ๋อ ครับ
เอาไงอ่ะคนดู
เดี๋ยวผมลองถามน้องในแก๊งให้ก็ได้ครับว่ารวมๆว่าถ้าใครอยากขายมีเท่าไหร่ เดี๋ยวผมโทรหาก็ได้ครับ
ผมเปิดให้แชทขาพิมพ์ได้นะถึง5ถึง 4 ทุ่มครึ่งนะ รีแล้วกูไม่เปิดแล้วนะ
ขอบคุณครับ
ตอส
ครับ
ให้ผมเช่าไหมหรือว่าให้ไปกับพี่เหมือนเดิม
ไปกับพี่ก็ได้น้อง
โอเคครับพี่ชาย
เอาไง
พี่ตอส ผมตอนแรกจะจับมันนั้นได้แล้วไปเล่นมาเมื่อกี้ จะจับได้แล้ว
ตัวไหน
แต่ตอนที่พี่นั้นน่ะแต่ผมกองผมกองผมแตกก่อนอ่ะ
ครับ อะไร
ก็ไอ้นั้นน่ะที่พี่โดนอ่ะ ที่พี่โดนมันตะขบอ่ะ ผมไปแอบเล่นมาเมื่อกี้เกือบได้แล้วพี่มันต้องทำให้หนากว่าเนี้ย
ก็กูกับมันก็หนาแล้วนะแต่มันไม่เข้า
แต่ผมกำแพงมันแตกเลยอ่ะ
เอ้ย ชื่ออะไรนะครับคุณผู้หญิงชื่ออะไรนะครับ คนนี้ขาวไหม
อะไรนะครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบูโน่ครับ
บูโน่ บูโน่เหรอครับ
ใช่ครับใช่
เอาไหมหลุยมีอาการอ่ะ อ่า บูโน่อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
อายุ17ครับ
อ่า ยังไม่มีหวานใจใช่ไหมครับถ้าจะไม่คนเนี้ย ทำไมหลุยมีอาการอะหันมามองพี่ทำไมเนี่ย
มีแล้วครับมีแล้ว
เฮ้ยพี่คุยทำไม
แฟนมึงเหรอ
ไม่ใช่ คนไม่ใช่คนคุย
อืมคนคุย อ๋อเปล่าครับคือ น้องในแก๊งเคยบอกไว้ว่าคนนี้นิสัยดีครับน่ารักแล้วก็ โสดนะครับ
ใครบอกครับ
คนในแก๊งครับคนในแก๊ง
ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้อะ
น่าจะจำผิดคนหรือเปล่าครับ
คนนี้แหละครับที่ชื่อบูโน่
น่าจะผิดคนมั้ง
แล้วจะพูดยังไงอะ อ่าจีบได้ไหมครับ
อุ้ยตา
อะไรแล้วมึงเป็นอะไรหลุย
ตาคุยทำไม
ไม่มึงเป็นอะไรตอนเนี้ย
อะไรนะครับ
ไป
ไม่ไอ้มันเนี่ยมันมองผมไม่หยุดเลยเนี่ย ไม่แล้วผมอยากสอบถามว่า อ่าจีบได้ไหมครับหรืออะไรได้ไหม
จีบไม่ได้ครับมีหวานใจแล้วครับ
หวานใจชื่ออะไรล่ะครับ
อะไรนะครับ
ผมก็ให้แบบเป็นคนคุยก่อนได้ไหมผมก็อยากลองทำคะแนนดูได้ไหมครับ แล้วมันถ้าไม่รังเกียจผมขอลองคุยกับคุณไปก่อนได้ไหมครับ
เอาดี
จริงครับจริงจริง ยอมซื้อข้าวหมดเลยก็ได้อะขอเป็นคนคุยยอมทุกอย่างอะ
เฮ้ยพี่ตามไม่ไร
แล้วหลุยเป็นอะไร
คุยทำไม
เอาไอ้เหี้ยเขาบอกเขาไม่มีหวานใจ
ตั้งแต่ดู TikTok แล้วพี่อะไรเนี่ย
คุณไม่ลองไปหาสาวดูอ่ะ
ไม่อ่ะ ครั้งแรกก็ปิ๊งเลยอ่ะ แล้วโดนใบแดงแล้วด้วยไม่มีสิทธิ์แล้ว
ปิ้งอะไรอ่ะคุณ
อ่า ผมเคยเจอครับครั้งแรกแล้วปิ๊งเลยอ่ะ น่าจะใช่
เจอที่ไหนครับ
อ่า จะพูดยังไงอ่ะ มันพูดได้เหรอครับ
พูดได้ครับพูดได้
อ่า อ่าในนอกครับ
เอาดีน่าจะจำผิดคนแล้วแหละแล้วอ่ะ
อ๋อถ้าไม่ได้ผิดคนก็ไม่เป็นไรครับแต่จะเอาคนเนี้ยครับ ให้ผมลองคุยก่อนได้ไหมอ่ะ อุ้ยเป็นไรหลุยมึงพิมพ์อะไร
อะไร
มึงพิมพ์หาใครอ่ะ
เอาดี
ไม่เจ๊
คุณไม่ลองแบบไปคิดดูก่อน
มึงเป็นอะไร
เผื่อแบบเจอคนโดนใจอะไรเงี้ย
อุ้ยหลุยมีอาการพิมพ์ใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะไอ้บัวมึงดูมันดิ
อะไรพี่ตามไม่ไรพี่จีบไปเนี่ย
อ่ะแล้วทำไมเขาไม่มีแฟนครับ
มันแล้วพี่จะพี่ทำไม
อ่ะแล้ว ขอถามอีกรอบได้ไหมขอถามตรงๆเลย
ได้ได้ครับได้
คือ ก็คือยังไม่ได้มีแฟนแต่ว่า
โอ้ได้แต่
แต่แค่แบบว่ามีคนคุยถูกไหมครับแต่ไม่ใช่แฟนถูกไหมแค่คุยอยู่
ใช่ครับใช่
โอเค แสดงว่าผมก็มีสิทธิ์
มีสิทธิ์อะไรครับ
มีสิทธิ์แบบว่าเออก็คุยด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่แฟนอะ ได้ไหม
อ๋อ
อ่ะ24กับ17มันห่างกัน กี่ปีอะครับ ผมรอได้ครับ รอ18ก่อนก็ได้ จะได้กินไข่แดง
บูบูขออนุญาตนะครับเออบูมีข้าวปะ
มีครับมีครับลุง
มามามา
ลุงเลขอะไรเดี๋ยวผมเอาเองเดี๋ยวผมให้เองครับ
มีกล่อง
คุณอยู่เนี่ยเลขอะไรครับลุง
กูมองหาคนนั้นก่อน
มันมีคนเขาจะซื้อครับผมไม่ได้ซื้อ
โอเค พี่ครับมี copper ขายไหมครับพี่
เดี๋ยวผมเหมาหมดแล้วว่าผมเหมาหมดแล้วลุง
1538 ครับ 1538 แล้วก็เงินคนที่ชื่อพอเลยนะครับ
ให้เขาเดี๋ยว เลขอะไรครับคนจะเอาข้าวเลขอะไร
เลข
โอ้ย
ห้าแป๊บนึง
เอาเงินที่คนชื่อพอเลยครับ เนี่ยครับ
ฮะฮัลโหลครับพี่มี copper ขายไหมครับพี่
พี่พอจ่ายเงินให้หน่อยพี่พอ
วันนี้มานี่ครับ ก็กระเป๋าเลขอะไรครับ
เออทำไมอ่ะคุณจะให้อะไรอ่ะ
จะซื้อข้าวไงครับที่เหลือหมดเลยอ่ะ
อ๋อ1055 ครับ
ที่ชาร์จแบตอยู่นี่ เท่าไหร่ครับ
เออเอาทั้งหมดเลยเหรอครับ
เอ้ยพี่ตาแฟนน้องเป็นอะไรเนี่ย
เอาสรุปแฟนมึงเหรอ
อะไรแล้วแฟนน้องพี่จะไปคุยทำไม
เขาไม่มีแฟน
อ่ะคุยกับ
เอามึงถามคนดูไหม
คนคุยผม
อ่ะ สรุปผมขอถามอีกครั้งได้ไหมมีคนคุยแล้วเหรอ แต่ไม่ใช่แฟนถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
แสดงว่าผมก็สามารถคุยได้ถูกไหม เนี่ยเพราะว่าเวลานอนอ่ะช่วงเนี้ยผมแบบนอนไม่ค่อยหลับอยากมีคนคุยแบบ ทิ้งสายไว้อะยันเช้าแล้วก็ถามอยากโทรถามว่ามีข้าวกินอะไรหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เป็นไปได้จะรังเกียจไหมครับว่าแบบ ขอคุยหน่อยได้ไหมครับ โอ้ที่เด็ด
อ๋อตอนกลางคืนมีคนเฝ้าแล้วดิครับ
ชื่ออะไรเหรอครับเฝ้าอะครับ
ไม่บอกครับบอกไม่ได้
ก็แค่คนคุยไม่ใช่แฟนไม่ใช่เหรออยู่แก๊งอะไรครับอยู่ในเมืองเล่นเมืองนี้ไหมครับหรือไม่เล่นครับ
ไม่เล่นนะครับไม่เล่นแล้ว
อ้าวเขาเลิกไปนานแล้วเหรอครับ
ไม่นานครับ
แล้วเขาอยู่แก๊งอะไรเหรอครับ
ตอนนี้เขาอยู่ดาวครับ
อ้าวมันก็คนคุยถูกไหมครับ น่าจะโด
ใช่ครับ
นถาวรไหมครับ น่าจะโดนถาวรนะครับผมว่า
ก็เดี๋ยวกลับมาครับ
ไม่กลับครับ
น้องรอเขาอยู่
โอ้โห สรุปคุณเปิดใจให้ผมจริงไหมเนี่ย
เอ้ยพี่ตาเป็นไร
ให้ผม เฮ้ย
ไม่ได้เปิดใจอะไร
เรื่องเป็นอะไร
เสียงใครอะครับ
อะไรครับ อ๋อเสียงไอหมาเห่าครับ กล้า วันนี้มาเร็ว มาครับมาที่บ้านครับ ไอ้หลุยมึงหันมึงมองมึงดู stream กูอยู่แล้วมึงยิ้มอะไร
คุณหิวข้าวหรือเปล่าเนี่ย
หิวครับ หิวมากด้วย ผมเป็นคนคุยได้ไหม
เฮ้ยพี่ตาเป็นไร
คุณมานี่เดี๋ยวขออนุญาตอุ้มได้ไหมครับเนี่ยพามาคุยมันมีน้องไม่เห็นนะครับผมกลัว
อ๋อได้ได้ครับได้
ขออนุญาตล่ำในเกมเลยแล้วกัน
พี่ชายครับ
ขออนุญาตพาไปบ้านปูนเลยเด้อ
เฮ้ย
มันเป็นไรหลุย
ไม่เป็นไรพี่จีบทำไม
ก็เขาบอกไม่มีแฟน
คุณคุยผม
คุณคุยผมอะไรเขาไม่ได้บอกว่าเป็นมึงเลยนะเขาไม่พูดชื่อด้วยเขาไม่ชัดเจนครับ
ไม่บอก
เขาไม่ได้ชัดเจนกับมึงครับ
จะจีบไป
ก็ดูดิ
ฮัลโหลแป๊บนึง ขอขายข้าวก่อน
มีกี่กล่องเขา กูหยอดมุกกันแหละ
มี126กล่องครับ
ข้างมี126กล่องแล้วหัวใจ มีให้ผมแค่กล่องเดียวได้ไหมครับ
ไอ้คุณเอาแคปชั่นมาแต่ไหนเนี่ยเยอะแยะเลย
อ๋อ แคปชั่นไม่มีครับแต่คารมดีครับ
เฮ้ยเป็นอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยเป็นไรมึงจะพูดแทรกทำไมเสียงมันเข้า
เสียงใครอ่ะคน
เฮ้ย
อะไรนะครับ
เสียงใครอ่ะ
เสียงหมาครับเสียงหมา ขอโทษนะครับมันไมค์ผมดูดเข้าครับ
พี่ข้าวมันราคา3,000แล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ไม่เชื่อหนูอีก
ใช่
เอาไม่เชื่อเนาะกลัวโดนตั๋วเนาะ
2,500ถึง 3,000อ่ะประมาณนั้น
หนู 5,000นะโอมากาเสะ
นั่น
แล้ว
ผมมาเกษตรเดี๋ยวกูเตะเลย
สรุปยังไงครับ ได้ไหมผมเหมาหมดเลย125กล่อง คุณบอกว่าขายข้าวถ้าเหมาหมด ให้เป็นแฟน แต่ผมไม่เป็นแฟนก็ได้ผมขอเป็นคนคุยคุณก็ได้ได้ไหม
ได้หรือร้องอ่ะ เฮ้ย จะร้องแล้วนะ
ผมมีคนคุยแล้ว
โอ้ยพี่ตาไม่ได้มุกอะไรขนาดนั้น มันจะร้องแล้วนะ มันจะร้อง ร้องอะไรบ้า มันจะร้อง
อะไรหลุย
ไม่ได้มุกอะไรขนาดนั้น
เอ้าก็เขาไม่มีแฟนกำลังจีบช่วยเป็นอะไรจีบช่วยน้อง เอาสรุปยังไงครับ มันจะถึงงานพูแล้วว่าไปเที่ยวงานพูไหมครับ
เลือน
อะไรนะครับ
อะไรเลือนอะไร มันจะมีเที่ยวมันจะมีเทศกาลงานพูครับผมมันจะไปเที่ยวไม่มีเพื่อนไปด้วย ไปไหมครับ
ผมไปกับเพื่อนผมอยู่แล้วอ่ะ ไปกับเพื่อนแล้ว
อุ้ย ออกไปกับเพื่อนเหรอครับ
ใช่ครับใช่
เพื่อนผู้หญิงผู้ชายครับ
มีทั้งผู้ชายกับผู้หญิงครับ
อ๋อ แล้ว มีสักแบบไหมครับที่แบบว่านัดเจออะไรเงี้ยครับ พี่สวนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ไอ้ตาวอซีอุ้ยวอซีผมได้เล่นเดือนหน้าเลยนะ
ไม่รู้ว่าจะไปวันไหนครับ
ทำแก๊งอยู่ครับเนี่ย เคลียร์แก๊งปัญหานะไอ้นี่อยู่นะ อ่าน่าจะไปวันที่25ครับ24ครับ24ไม่ก็23เนี่ยครับ ต้องดูก่อนครับ จะอยู่3 วัน4 วันครับ แต่ถ้าเป็นคุณผมรอได้ ผมขอเลี้ยงข้าวคุณได้ไหมอะ รังเกียจไหมครับ เลี้ยงข้าวแล้วก็พาไปเที่ยวร้านเหล้าต่อครับ
เฮ้ย
อะไร
อะไร
มึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้หลุย
อืม
ไปหาจีบสาวที่ของผม
เราไม่รู้จะว่างไหมอ่ะเพราะไปกับเพื่อนๆด้วย
ของผมอะไร
ของมึงนี่ไงเขาบอกคนดูลำนะคนดูลำนะ
เออครับ มันไม่มีลำหรอกครับ มึงอ่ะคนดู ถ้าของไอ้หลุยเขาก็ต้องพูดแล้วว่ามีแฟนแล้วชื่อหลุยมึงให้เขาพูดเดี๋ยวอ่ะเขาก็ยังไม่พูดเลย
ไม่ปิดฟังกันอยู่
เออ ยังไงนะครับขอพูดใหม่อีกทีได้ไหมครับ
บอกเอา
อะไรนะครับ
หลุยมึงเปลี่ยนคนเถอะคนนี้พี่ขอเถอะ
คุณพูดว่าอะไร
เออพูดใหม่ได้ไหมครับ
บอกว่าไม่รู้จะว่างไหมคะเพราะไปกับเพื่อน
ก็แวะสละเวลาได้ไหมอ่ะ ให้กินข้าวด้วยกันก็ได้ครับพาเพื่อนมาด้วยก็ได้นะ คนสองคนก็ได้ครับแล้วก็ไปร้านเหล้าต่อครับ รู้เนาะว่าต้อง
เพื่อนผมไปเยอะดิ
แล้วขากลับอะครับกลับเยอะไหมครับ
อะไรนะครับ
มึงว่าเขาจะรู้ป่ะ แล้วขากลับกลับเยอะไหมครับ
กลับก็กลับเท่าเดิมนี่
เดี๋ยว
ไอ้หลุยเป็นอะไร
ไป
มึงเป็นอะไร
ไปอ่านไปแล้วนะ
มันอ่านเม้นอะไร อ่ะคนดูมึงบอกไอ้หลุยดิว่าผู้หญิงเขาชัดเจนไหมตอนเนี้ย อ่ะ บอกมาดิ อ่ะมึงมาฟังอ่ะมึงมาฟังมึงมาดูเลยอ่ะ เอาแล้ว กับเพื่อน แต่ แบบเราจะไปกินเที่ยวกันได้ไหมอ่ะ ถ้าถึงห้องแล้วอ่ะแล้วผมอยากชวนคุณ มาดื่มอย่างเงี้ย
ถ้าว่างก็อาจจะไปได้ครับ
ไม่
ใช่ ใช่ กับมิ้น
พี่สาวมีข้าวขายบ้างไหมครับพี่ พี่ชายมีข้าวขายบ้างไหมครับ
มีครับเลขอะไรครับเลข
กล่องเท่าไหร่ครับพี่
เอากี่กล่องครับเลขอะไร
ห้ากล่องครับ
เลขอะไรครับ
เลข1343ครับ
อืมอันนี้ไม่เป็นไรครับนี่ให้
ใช่เหรอพี่
ใช่ครับใช่
ขอบคุณมากครับพี่ มีแฟนนะครับพี่
อะไรนะ อ๋อไม่เกี่ยวกัน
อะไรนะครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ดิไอ้หลุยมึงก็เขาไม่ชัดเจนกับมึงมึงจะอะไรเนี่ย แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขาชัดเจนกับมึง เนาะคนดูเนาะ อ่ะคนครับ
ครับผม
อ่าไอ ผมยังติดครับติดไอ้นั่นนะครับคำถามไอ้ที่คุณยังไม่ตอบเลยอะ ว่าถ้าแบบ เออ ถ้าคุณ ถึงแบบว่าไปเที่ยวกับเพื่อนเสร็จแล้วผมอยากชวนไปคืนไปเที่ยวร้านเหล้าอย่างเนี้ยได้ไหมครับ
อืม
เป็นกูนะตะพากินข้าวเสร็จล่ำยันเช้า
ผมต้องถามเขาก่อนนะว่าเขาให้ไปไหม
ถามใครถามเพื่อนเหรอครับ
ติดไปนี่ไม่ติดอ่ะแม็ก
รู้ว่าเธอไม่ใช่ในฝัน
ถามหวานใจครับ
ติดแน่นอน
มึงทักไปบอกแล้วเนาะอย่างว่าเนาะ
รอบนี้ธรรมจัด
ถามหวั่นใจเหรอครับ
ใช่ครับใช่
ไม่อีกทีหนึ่ง
อ่ะแล้วผมอะ
ยังได้อยู่แม็ก รอบที่สามละไอ้เหี้ย
เอ้า
แต่มันต้องมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างมันต้องตะโกนเลย
อะไร อ่ะผม ไม่กล้า
สรุปหวั่นใจคุณชื่ออะไรอะ
ฮะ
ขาดพลูโตเนียมที่เรารับอะ
โอเค
บอกไม่ได้ครับ เป็นความลับอ่ะ
อืม อ้าว สรุปผมก็ได้แค่เกอร์ใช่ไหมที่ผมคิดไปเองน่ะ
เอ้ยยังผม ไม่รู้จะบอกไงอะ ลองไปหาจีบคนอื่นดูดิ
โอ้ยเอ้ยพี่กูไม่เนื้อหอมเหรอวะ
แบ็คแบ็คแบ็ค
ว่าครับพี่
ไม่ใช่นี่น้องในพี่ชอบคนเนี้ย
นะพี่ อ๋อ ชอบเหรอครับ
อ่าอยาก
คือพี่ผมชอบอะครับรับโปรดรับพี่รับรักพี่ผมเถอะ
เป็นคนคุยก่อนก็ได้ครับ
ใช่ครับเพราะพี่ผมอกหักมาหลายคนแล้วครับที่ผมจีบใครก็แบบมีแต่คนเทครับพี่ผมจริงใจร้อยครับ แถมหล่อด้วยครับคนนี้ใจดีเป็นเสี่ยครับ
น้องพี่ไอ ไม่ยังจะชวนเขาไปเที่ยว
ไม่ก็ไปกันได้ครับมันก็แค่เคยเที่ยวกันเฉยๆครับคุณผู้หญิง
แล้วก็ไปร้านเหล้าต่อด้วยน้อง
ใช่กินร้านเหล้ามันก็นะครับการผ่อนคลายเนาะ
ก็เลยถามว่าแล้วถ้าเขาไปกับเพื่อนอ่ะพอเขากลับห้องแยกย้ายกันกับเพื่อนอ่ะไปเที่ยวต่อกับผมได้ไหม
เนาะพี่มันก็แบบ feel ว่าเออแบบ
อืม
เที่ยวกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
คุณผู้หญิงโอเคไหมล่ะ
อืมผมต้องถามเขาก่อนอะ
แล้วไม่ถามผมบ้างเหรอ ถ้าให้ผมเป็นคนคุย ได้ไหมอ่ะ ถ้าผมแบบ เออขอคุณบ้างอ่ะ เพราะคุณก็ไม่ได้มีแฟนถูกไหมล่ะคุณก็แค่มีแค่คนคุย
ผมไม่อยากคุยเยอะอะ
ไม่เขาเรียกว่าเป็นแบบอันนี้ครับไม่ได้คุยเยอะครับการที่เป็นคนคุยครับยังไม่ได้เป็นแฟนนะครับ
แต่เขาบอกว่าคุยคนเดียวได้เคี้ยวยากนะครับ
ใช่ครับถูก
อืม ก็ มันก็จริง
สวัสดีครับ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ชอบเขาไปทั่วเมียมีทุกเมืองกูจะฟ้องซัมเมอร์ให้มากระทืบมึง ตะ49
เอาผมถามตรงคือผมคุยตอนนี้ก็เหมือนไร้ความหมายถูกไหม
ได้ทำอะไร
ผมไม่มี การชนะหวั่นใจคุณเลยเหรอคนคุยคนที่คุยอยู่อะ แค่ผมพิสูจน์ตัวผมยังพิสูจน์ตัวไม่ได้เลยเหรอ ไม่ให้ผมพิสูจน์ตัวหน่อยเหรอ
อืม ก็ตอนนี้ผมก็ ยังคุยกับเขาไงถ้าแบบผมไม่มีคนคุยผมก็คุยได้
แล้วเดือดแพทเลยเปล่าครับ อะไรครับ
ผมเข้าใจไงแต่ผมกลัวคน
ผมยังไง
ซื้อมาแพ้แน่
คุณคุยแล้วเขาทำคุณอกหักไง
ก็
วันไหนวันหนึ่งเขาทำคุณอกหักมาอย่างน้อยก็มีผมไงที่ยังคุยกับคุณอยู่
ห้าหกหก
ก็ถ้าสมมติใช่ไหมคุณคุยกับคนคนหนึ่ง แล้วคุณแบบ อืม มั่นใจในตัวเขาอะไรเงี้ยแบบ แต่คุยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
โอ้
แบบเราทำเต็มที่แล้วอะถ้าแบบ
แต่
เกิดวันใดวันหนึ่งอะ
ถ้าเป็นผมนะผมก็เออถ้าแบบว่ามีคนอยากแบบว่าเออถ้ายังไม่ถึงขั้นแฟนอ่ะผมก็คุยได้นะ ยอมเปิดโอกาสให้เขาคุยนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนแรกอ่ะมันจะทิ้งไปตอนไหนอ่ะ
จริงครับ
ถูกไหม
ก็อย่างน้อยเราก็ทำให้เต็มที่ไง
แต่ระวังนะครับผู้ชายสมัยนี้มันฟันแล้วทิ้งก็มีนะ หลอกเล่นๆอย่างเงี้ยครับ
พี่ชายครับ
ก็มีเยอะแยะอะ
ผมกลัวไง
อ๋อ
ผมไม่อยากให้คุณเป็นแบบนั้นอะ ผมอยากให้คุณเก็บไว้แบบ20แล้วผม 26อะ
พี่ลิงพี่ ผมขอเงินสัก100 เบี้ยได้ไหมครับ
แล้วคุยกันสัก2 ปีอะแล้วค่อย ทำไม่ดีไม่ร้ายกันนะครับ
โอเคครับ
อืม
กระเป๋า1849ครับ
คุณเข้าใจที่ผมจะสื่อไหมเนี่ย ผมกลัวแบบนั้นเนี่ย
ใช่แล้ว
อืม
คุณได้ยินที่ผมพูดไหมเนี่ย
ได้ยินครับ
เออ
ได้ยินเราไหม
ได้ยินครับ ได้ไหม ผมขอคุยได้ไหมอะ
ก็เปิดใจกันหน่อยครับพี่ถ้าไม่ดีก็ค่อยว่ากันครับพี่สาว
อืม
ขาย ขายเหล็กไหมครับ
อื ม
เอาง่ายๆผม
ผมอยากคุยกับเขาอยู่อ่ะผมไม่อยากคุยเยอะอะ
เขาคนนั้นอาจจะคุยหลายคนก็ได้นะครับ
ก็อย่างน้อยผมก็ทำเต็มที่แล้วไง
นะใช่ครับผมก็ไม่อยากให้คุณแบบ เสียใจทีหลังไง
มันก็เสียใจอยู่แล้วล่ะถ้าแบบเราเริ่มคุยกับใครอะ
โอเคผมเข้าใจแล้วสรุปผมคุยไปก็ได้เก้อเนาะ หัวเราะอะไร โอ้ไม่ใช่ไอ้หลุยไปพิมพ์บอกเขาเว้ยเฮีย อย่าไปคุยอย่าไปคุย
คุณลองไปแบบเจอคนอื่นก่อนไหมอ่ะ
ไม่ไปครับผมเจอทีเด็ดแล้วอะ ไม่ปล่อยหรอกครับ
เอากี่ลูกครับ ลูกละ4,000นะ
รถลบแบ็ค รถลบลบรถมั่ง
มีใครเอาปูนอีกไหมครับ
เดี๋ยวขึ้นให้พี่ต่อเดี๋ยวขึ้นให้พี่ คุยเลยพี่ชาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปกับเขาก่อน
อ๋อโอเคได้ครับพี่ชาย
ผมไปหน้าแลนด์ได้ไหมครับ คุณบูโน่ครับ
ครับ
พาไปหน้าแลนด์หน่อยได้ไหมครับ แต่ผมเอ้ยขอโทษครับ ข้าวที่คุณทำเนี่ยผมกินต่อจากใครไหมครับ
ไม่ครับไม่
อ๋อครับ ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ